สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ Tarot นะคะ วันนี้มาเล่น Pick a Card กันค่ะ มาในหัวข้อนี้นะคะ คนที่เรานึกถึงเขาแอบมาส่องเราบ้างไหม ไปดูกันเลยค่ะ มีไพ่สองกองให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะคะ หนึ่ง สอง หลับตานิ่งๆนะคะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตามาหนึ่งกองนะคะ เราไปดูกันว่าคนที่เรานึกถึงเขามาส่องเราไหม ไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะคะ มีไพ่อะไรบ้าง มีห้าเหรียญ มีหนึ่งเหรียญ แล้วก็มีสองดาบนะคะ คนนี้ไม่ส่องนะ ปิดหูปิดตาพยายามไม่รับรู้เรื่องของเรานะคะ ปิดหูปิดตา ไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็น เห็นแล้วปวดใจ เห็นแล้วห่อเหี่ยว เห็นแล้วเศร้า เห็นแล้วอยากร้องไห้นะคะ เขาก็เลยเลือกอ่าเลือกที่จะเงียบหายไป หรือเลือกที่จะไม่มาส่อง หรือไม่ติดตามข่าวสารหรือความเคลื่อนไหวของเรานะคะ เพราะว่า ดูทีไรมองทีไรมันปวดใจทุกทีนะ เจ็บไปถึงหัวใจนะคะ ปวดร้าวไปถึงทรวงใน ก็เลยเลือกที่จะไม่ส่องนะคะ อ่ะโอเค มาต่อที่เด็กที่สองกองที่สองนะคะ สำหรับเด็กสองกองสองนะ สี่ไม้ The High Priestess แล้วก็ King of Cup คนนี้ออกแนวแบบด้อมๆมองๆนะคะ ถามว่ามาส่องไหมมาส่อง แต่ว่าแอบมาแอบมามองแอบมาดูความเคลื่อนไหว แต่ไม่ได้กดไลค์ให้นะคะ หรืออ่าไม่ได้แสดงตัวตนให้เราได้รู้ว่าว่าว่าเขาเข้ามาดูเราอยู่นะ ว่าเขาสนใจเราอยู่นะ ออกแนวแบบแอบมองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วก็ไม่ได้แสดงตัวตนนะคะ แต่คนคนนี้ชอบเรานะ ค่อนข้างรุนแรงนะคะสำหรับเด็กสองกองสองก็ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้มีความสุขมากๆนะคะ เจอกับใบเตยคลิปหน้าวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็เข้าไปชมใบเตยได้ใน YouTube นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย